ขอขอบคุณลูกค้าจากเพชรบูรณ์ค่ะ ลูกค้าท่านนี้ก็สั่งซื้อเข้ามา 2 ชุด มีรุ่นงาหินขัดไซส์พิเศษเตาถ่าน 2 หัว สีเขียว 1 ชุด และเป็นรุ่นงาหินขัดไซส์พิเศษเตาแก๊ส 2 หัว สีเขียว 1 ชุด สองรุ่นนี้มีพื้นที่วางของเยอะมากค่ะ และวางหม้อเบอร์เล็กจนถึงหม้อเบอร์ 60 ได้ ลูกค้าท่านนี้นำเคาน์เตอร์เตาแก๊สไว้ด้านในครัว ส่วนเคาน์เตอร์เตาถ่านไว้ด้านนอกครัว เคาน์เตอร์เตาเหมาะกับบรรยากาศที่อยู่ของลูกค้ามากๆค่ะ สำหรับลูกค้าที่จะเอาเคาน์เตอร์เตาไปไว้กลางแจ้งแบบนี้ แนะนำให้หาอะไรมาคลุมหัวเตาแบบนี้ไว้นะคะ จ่ายในราคานี้ลูกค้าไม่เสียดายเงินแน่นอนค่ะ เพราะใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอน แข็งแรงทนทาน อายุการใช้งานนานมากค่ะ สำหรับใครที่สนใจยังมีสินค้าให้เลือกมากมายอีกหลายแบบ มีทั้งแบบใช้แก๊ส ถ่าน ฟืน และมีตั้งแต่ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และไซส์พิเศษค่ะ มีซิงค์ล้างจานด้วย มีทั้งแบบหลุมเดียวและสองหลุม ส่วนสำหรับใครที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาร้านนี้ไปใช้งานแน่นอน เพราะทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทย ทางขนส่งจัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน ค่าขนส่งคิดตามระยะทาง สินค้าร้านนี้บอกเลยว่าสวยตรงปกแน่นอน ไม่อยากพลาดสินค้าดีๆ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ